แกงเผ็ดมะละกอสับหมูย่างใส่ใบโหระพาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องป้าทัย japan ค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงมะละกอสับหมูย่างใส่ใบโหระพาค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูบ้านๆหาวัตถุดิบได้ไม่ยุ่งยาก แถมประหยัดได้อีกนะคะเพื่อนๆ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีพริกแกงเผ็ดใต้ ห้าสิบ กรัมค่ะ กะปิ ยี่สิบ กรัมค่ะ หมูย่างหั่นพอคำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ หมูเพื่อนๆก็เอาไปหมักเกลือกับซีอิ๊วขาวก่อนนะคะ แล้วเอาไปย่างค่ะ แต่ไม่ต้องให้มีรสจัดนะคะ เอารสบางๆค่ะ ย่างแล้วก็หั่นพอคำค่ะ น้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ กะทิ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ มะละกอสับ สองร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ใบโหระพาตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทัยด้วยนะคะ ก่อนอื่นพริกแกงกับกะปิตำเข้าด้วยกันเตรียมเอาไว้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีกะปิใต้ป้าทัยแนะนำให้ใช้กะปิใต้ทำนะคะ น้ำแกงจะได้ไม่ดำค่ะ จากนั้นเราเอาหม้อตั้งไฟแล้วใส่กะทิลงไปหน่อยนึงค่ะ แล้วนำพริกแกงลงไปผัดให้หอมค่ะเพื่อนๆใส่กะทิที่เหลือลงไปจนหมดเลยค่ะพอน้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่หมูย่างลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจากนั้นใส่มะละกอลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าหมูย่างไว้เกือบสุกแล้วค่ะเติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ แล้วปิดฝาทิ้งไว้สักครู่เพื่อให้มะละกอสุกค่ะ จากนั้นชิมรสดูก่อนนะคะเพื่อนๆ พริกแกงที่ป้าทัยใช้อยู่รสชาติเข้มข้นอยู่แล้วไม่ต้องเติมอะไรมากค่ะ เติมแค่น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะอ่อนๆค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายปลายช้อนชาแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ การปรุงรสก็ขึ้นอยู่กับพริกแกงที่เพื่อนๆใช้และความชอบของเพื่อนๆด้วยนะคะ ชิมดูอีกทีค่ะ แกงเผ็ดใต้จะเน้นเผ็ดร้อนไม่หวานนะคะ พอมะละกอสุกก็ใส่ใบโหระพาได้เลยค่ะ คนสองสามครั้งก็ปิดไฟได้ค่ะ ถ้าไม่รีบปิดไฟใบโหระพาจะดำนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้จะหอมใบโหระพามากเลยค่ะเพื่อนๆ ญี่ปุ่นก็มีใบที่คล้ายโหระพาค่ะ แต่ว่าบ้านเราจะหอมกว่านะคะ สูตรอยู่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ